แนะนำร้านซื้อขายเกม fifaonline สี่ มีทั้งแบบทีมและแบบ เอ็ม ล้วน และรับดึงนักเตะขายยาก มีนักเตะบวกแปดโหดๆมากมาย ถ้าสนใจรับชมได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
สบาย ไม่แต่เราไม่รู้เลยนะว่า ไอสิ่งที่มันปรับมาเนี่ย ตัวแบบไหนแม่งเก่ง แต่ถ้าจากที่เขาพูดพูดไอ้นี่กันนะ ก็คือที่มันปรับจริงๆ คือเรื่องของการเลี้ยงบอล เพราะฉะนั้นผมว่า ไอตัวเล็กๆ ที่มันเลี้ยงเก่งๆ มันอาจจะดีขึ้นนะนะ ถ้าเราแต่เราก็ต้องเป็นคนชอบเลี้ยงกล้าเล่นต่อบอลอะไรปกติ ผมว่ามันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะไอ้นี่ชัดเจนขนาดนั้นเปล่าวะ เพราะเราเก่งด้านเราไม่ได้เด่นด้านนั้นนะเออ แบบอยู่ๆจะให้กูมานั่งเลี้ยงแบบหลับหูหลับตาเลี้ยงก็ ยังไงยังไงอยู่
안녕하세요. 이에이코리아 게임 플레이 피디 전환입니다. 오늘 업데이트 내용 발표해 보겠습니다. 실제 축구에서의 텐백 전술은 수비를 견고히 하는
ในฟุตบอลจริงเทคนิคการเล่นหลังสิบเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกัน คือตอนเนี้ยแพทที่แล้วเนี่ยมันมีเสียงออกมาต่อเสียงตอบรับที่ ทุกคนแม่งเห็นตรงกันนะ ก็คือการที่ใครตั้งแท็กติกนักเตะที่มันเขียนว่าแบบอันเนี้ย สนับสนุนป้องกันตลอด ไอ ดี พี หนึ่งเนี่ยเนี่ยแล้วก็ไอพวกเนี้ย ดี เอส หนึ่งเนี่ยมันไม่ควรจะเกมรับดีถูกป่ะ แต่ถ้าคุณเล่นแผนแบบเนี้ยแล้วคุณตั้งแบบที่ผมตั้งอ่ะไอเลขหนึ่งเนี่ยสีฟ้าหนึ่งเนี่ยของพวกตัวลุกอ่ะ โอ้โหแม่งลงมาเป็นหลังสิบเลย อันนี้แม่ง เป็นสิ่งที่ ไอหมอนี่กำลังพูดถึงอยู่
미드필더들이 조금 더
ก่อนหน้านี้กองกลางถูกวางตำแหน่งลึกเข้าไปในเขตป้องกันทำให้ยากต่อการโจมตีอ่ะเนี่ยเหมือนใครยุคอ่าแผนของแผนแคบแผนเทพอะแผนแบบแผนจุ๊บอะสี่หนึ่งสองหนึ่งสองแผนแคบเพราะเล่นเกมรับเนี่ยแม่งแผนที่แล้วยืนงี้จริงใครเคยใครเล่นแรงใครเล่นอะไรเวลาเจอแบบบางทีผมเห็นพิมพ์แบบในกลุ่มอะพิมพ์ด่ากันเลยนะแผนอุดทั้งนั้นที่แบบแผนแม่งดูจะไม่อุดนะ แบบแต่ว่ามันตั้งแท็กติกนักเตะทีมมันทุเรศเลยไงเนี่ยไอ้คือสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงนะ พอตั้งแต่วันแรกๆที่ปรับแล้ว
측면 공 략이 쉽지 않았는데 요.
ผมจำได้อยู่มันจะมีรูปที่มันปรับให้อยู่
이번 개선을 통해 측면 미드필 더가
เนี่ยกอเนี่ย
조 금 더
พอปรับครั้งนี้กองกลางจะถูกวางตำแหน่งการป้องกันล้ำหน้ามาเล็กน้อยง่ายต่อการบุก ด้านง่ายต่อการโจมตีด้านข้างก็ต้องใช้ฝีมือเพิ่มขึ้นอีกมั้งเนี่ย
그리고 공격수 개인 전술 중 하나인
อืมเนี่ยเขากำลังพูดถึงสิ่งที่ผมพูดเว้ยการสนับสนุนการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามที่ถูกตั้งค่าเป็นสนับสนุนป้องกันตลอดเวลาเนี่ยจะถูกลดลงเมื่อเทียบกับก่อนหน้า นะครับอันซ้ายเนี่ยคือแพทช์เก่านะครับตอนนี้ผมขอวงเล็บไว้เลยนะว่าสิ่งที่มันอัพมาวันนี้ผมไม่รู้นะว่าแม่งจะมึงจะทำแบบอันขวาได้จริงไหมอะแต่เราอธิบายตามวิดีโอนะก็คือการอัพแพทช์แต่ละรอบของเกมนี้มันมันจะเหมือนมีจริงก็มีมันจะมันจะไม่มีจริงก็มีนะแบบอัพมาอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ทุกคนกลับเข้าสู่อีลอบเดิมก็เป็นอย่างนั้นก็ซะบ่อยอันนี้เป็นเรื่องที่ผมผ่านมาสิบ next field แล้วผมถึงบอกว่าผมถึงพูดเสมอว่าโอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นครับเลขสิบเนี่ย
또한 기존에는 수비 전술 중 깊이 수치를 낮게 설 정한
อ่าแล้วอันเนี้ยเขาพูดถึงพารามิเตอร์คือเหมือนไอ้หลอดเนี้ยของ ในกลยุทธ์การป้องกัน
공간을 활용한 공격 플레이가 더
และทีนี้เขาก็บอกว่าลดความเร็วของแนวรับเนี่ยสี่ตัวเนี่ย ให้ถอยกลับช้าลงหน่อย เพื่ออะไรเพื่อให้ฝั่งตรงข้ามมีโอกาสสวนฟังดูแล้วอาจจะแปลกนะอย่างนี้หลังมันก็รั่วดิครับเพราะว่าแพทที่แล้วมันทุเรศเกินไปมันพร้อมที่จะจอดรถรถบัสรถทัวร์เลยอะเกมรับมันเล่นง่ายเกินมั้ง
효과적일 수 있게 조정했 습니다.
เขาก็เลยแบบให้ถอยลงช้าช้าลงอะ
또한 수 비 전술 의 깊 이에 이어 폭의 조정 도 진행했 습니 다.
ปรับปรับปรุงด้านกว้าง
기존에는 수 비 폭을 낮 추면
ของการป้องกัน ก่อนแพทก่อนหน้าเนี่ยเวลาเวลาเราเล่นความกว้างน้อยๆเนี่ยมันก็จะยืนกระจุกทำให้กองหน้าเนี่ยไม่ตามบอลไปข้างๆแต่กลับกระชับไปตรงกลางการที่เขาทำแผนนี้ออกมานะเขาจะทำให้เกมรับอ่ะมันมีช่องมากขึ้น ดังนั้นเราได้ขยายระยะห่างขยายขยายเพื่ออะไรขยายให้มันรั่ว คือเขาต้องการที่จะ ทำไงก็ได้อ่ะให้เกมบุกแม่งสนุกอ่ะปัจจุบันแกนหลักของเทคนิคการเล่นหลังสิบคือการที่รักษารูปแบบคือไม่บังคับตัวอะไรเลยเล่นหลังสิบก็เหมือนสูตรที่ผมเคยบอกทุกคนอ่ะเวลาเล่นเกมรับอ่ะให้เราบังคับตัวเดียวพอบังคับตัวเดียวแล้วก็วิ่งดักเอาที่เหลือปล่อยให้มันยืนเซตตัวกันไปแพทที่แล้วอ่ะนะ
개선 이후부터는 중앙 미드필더가 더 적
ปรับปรุงแล้วกองกลางตัวกลางจะประกบนี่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 จำไว้นะจำภาพนี้ไว้ให้ดีนะทุกคนเยลลูวิ่งประกบให้แต่ถามว่าถ้ากูบังคับตัวนี้อยู่ มึงจะประกบให้ใช่ไหมเกมถ้าประกบให้เอาโอเคใช้ได้นี่หว่าแบบว่าตัวที่ไม่บังคับแต่ฉลาดใช้ได้
오히려 기존보다 중앙에 밀집해 있는 상황
ลดความแออัดที่กระจุกคือเนี่ยสุดท้ายแม่งก็วนมาถึงเรื่องของความอุดหลังสิบแน่นๆตรงกลางการที่เนี่ยการที่เขาปรับให้ตัวนี้มันวิ่งตามตัวประกบมันจะได้มีช่องก่อนหน้านี้เวลาคนกดเส้นเขียวหรืออะไรสมมติไอ้ตัวเสื้อน้ำเงินวิ่งเข้าไปในกรอบอะไอ้ตัวแดงแม่งก็ยืนอยู่ที่เดิมรู้ว่าผมต้องการแบบไหนผมต้องการแบบมึงไม่ต้องวิ่งตามไอ้เหี้ยนี่วิ่งเข้าไปในกรอบนะ ส่งไม่ได้อยู่ดีแผนที่แล้วอะ แม่งกูเล่นหลังเยอะอยู่ละแม่งยืนบังให้หมด
선 수 를 마킹하도록 개선하였습니다.두 번째 는 스태 미너 소모량 의 조정입니다.
สุดท้ายเขาก็วนมาแล้วเขาบอกว่า อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เป็น
먼 저 텐백 전 술과
เขาบอกว่า crowding the ball มีผลคล้ายคลึงกับเทคนิคการเล่นหลังสิบมันมีเหรอมันปรับเข้ามาเหรอ crowding the ball โอเคขอบคุณมากครับมีคนแปลมาให้คือการที่เรากดแท็กติกเกมรับขวากับลงใช่ปะขวาขวาลงปะวิ่งเข้าหาบอลน่ะวิ่งเข้าหาบอลมันคือทำให้กระจุกแล้วก็ริมเส้นจะโบหน่อยแต่ตรงกลางแน่นมากโอเคคำนี้ของเขาคือหมายถึงวิ่งเข้าหาบอลถูกไหมครับ
실제 축구에서 이런 수비 전술은 선수들 의 체 력 문 제를 야 기하여
ในฟุตบอลจริงเนี่ยมันจะเหนื่อย ถ้าแบบว่าช่วยกันอุดช่วยกันเล่นแบบ
반대편 사이드 로의 전환이 늦어진다는 단점이 있습 니다.
เน้นขนาดนั้นอ่ะ
하지만 에프씨 온라인 내에서는 이 전술이 경기 시간 전 체에
เขาบอกว่าใน เอฟ ซี Online เนี่ยกลไอ้วิ่งเข้าหาบอลเนี่ยคนมันจะใช้แบบไม่ยากลำบากเลยใช้ได้ตลอดทั้งเกมมันเพราะว่ามันมีผลคล้ายกับความการเล่นหลังสิบในสถานการณ์ต่างๆเหนื่อยแน่
걸쳐 이를 해결하기 위 해 공 적으로
เพื่อแก้ปัญหานี้เมื่อคุณใช้วิ่งเข้าหาบอลเราได้ปรับการใช้พลังงานให้คุณจะได้มีกลยุทธ์หลากหลายบ้างไม่ใช่กดวิ่งเข้าหาบอลตลอดเวลาไม่รู้มันจะหวบขนาดไหนเดี๋ยวเราก็ลองลองไปเล่นแต่ว่าในมีคนพิมพ์มาในแชทหลายคนเหมือนกันว่าไอ้เหี้ยนักเตะเหนื่อยมากพลังหายไปหมด
밀집을 사용할 때 스태미너 소모량을 증가시키도록 조정하여 스태미너 소모 량을
นอกจากนี้เรายังเพิ่มการใช้พลังงานสะสมของการอ่ะทีเนี้ยใครกดวิ่งเข้าหาบอลใครเล่นต่อบอลเร็วข้อความนี้เขากำลังพูดถึงว่า
에프 씨 온라인 내에 서 텐백 전 술은
ทำให้การ เล่นต่อบอลเร็วอะเหนื่อยในใน เอฟ ซี Online แพทที่แล้วเนี่ยเราเล่นการป้องกันอย่างแข็งแกร่งก็คือไอ้พวกตั้งแบบลงมารับเล่นหลังสิบทีมมักจะเปลี่ยนไปสู่รูปแบบการโต้กลับง่ายก็คือเราเล่นต่อบอลเร็วเลยพอเล่นหลังอุดๆปุ๊บตั้งต่อบอลเร็วด้วยแต่บอลได้ปุ๊บแพทที่แล้วอะไปเลย
이와 같은 단순한 공수 형태를 최소화하고자
เนี่ยเขาบอกว่ามันง่ายเกินไปเพิ่มการใช้พลังงานสะสม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะเหี้ยๆเลยนะ
빠른 빌드업의 누적 스태미너 소모량을 기존보다 삼십 퍼센트 더 증가시켰습니다. 구단주분들 모두 득점을 하고 난 뒤에 세 레 머니를 잘 활용 하고 계신데요.
อ่ะเรียบร้อยน่าจะ
세 레머니 를 통해 득점 에 대한 기쁨 을 통해 이제 더 욱 다양해 우리 가 축구 를 사랑하는 도 더 다채롭고 짧게 드리블하여
สี่นาทีอ่ะสี่จากห้านาทีอ่ะ คือแม่ง เพิ่มเนี่ยเขาพูดถึงท่าดีใจละ อ่ะแล้วก็อ่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยเทคนิคการเลี้ยงบอลแบบใหม่นะครับก็อันเนี้ยบอกผมดูแล้วนะแต่ผมขอส่วนตัวก่อนส่วนตัวผมเนี่ยโอเคแม่งต่างจริงคือไอ้
드리블 통 공을
Okay.
ท่าที่แม่งเลี้ยงอ่ะโอ้แม่งมันล็อกสั้นขึ้นอ่ะปกติเวลาเลี้ยงมันจะล็อกแบบเป็นเป็น pattern อ่ะมันตึกเป็นแบบเหมือนรอยเส้นหยักอ่ะตึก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 แต่แบบอันใหม่มันดูแบบซอยซอยยิกอ่ะ
을 기존보다 더 짧게 드리블 하여
เนี่ยเนี่ยมันเป็นแบบเห็นป่ะมันจะเป็นเหมือนเส้นหยักอ่ะมันจะตึกตึกเนี่ยอันนี้แบบเก่าเดี๋ยวดูอันนี้สิ่งสิ่งที่เขาจะแก้
더 섬세한 플레이에 도움이 되 는 기 술입니다. 터치가 짧기에
อันนี้แบบเก่านะ
슛, 패스, 크로스 등의 킥 동 작을 더 빠르게 할 수 있고
เนี่ยอันเนี้ยดู เห็นปะมันซอยสั้นขึ้นแต่ที่ผมบอกว่าผมยังรู้สึกเฉยๆเพราะอะไร
좁은 공 간에서 도 슈팅 기회 를 만
ไอ้เหี้ย การที่อยู่ๆมึงจะมาเลี้ยงแบบเมสซี่หนึ่งหลบห้าลุยเข้าไปยิงแบบปุ๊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 บฝั่งตรงข้ามเขาก็คงต้องไอ้นี่ได้ ก็คือโอเคมาแหละ มันเป็นสิ่งที่โอเคอาจจะมาเพิ่มมิติเกมรุกให้เรามากขึ้น
선수들 만의 특유의 슛 폼 과 패 스 모션 은
รูปแบบการยิงการส่งอ๋ออันนี้ อันนี้มีไปเรื่อยๆอันนี้เป็นสิ่งปกติปรับท่ายิงท่าส่งท่าเปิด
동작 만으로도 축 구 팬 들의 가슴 을 뛰게 합 니다. 이번 업데 이트에 서는
เปลี่ยนใหม่ก็แบบว่าให้แบบแปลกตาขึ้น
더 욱 풍부 한 게 임 환 경을 제 공하기 위해 일반 슈팅, 그 리고 감아 차기와 로빙 패 스 애니메이 션 을 일부 추 가하였습니다.
ท่าปั่นเนี่ยเปลี่ยนใหม่ท่ายิงหลังเท้า
현재 보여드리 는 애니메 이션 은
เปลี่ยนใหม่ท่าเปิดแบบท่าโคตรเหมือนเบคแฮมอ่ะท่าเนี้ย <laughs> ท่าไม่เหมือนเบคแฮมเปิดใช่ไหม
새롭게 추가 된 애니메 이션의 일부이며 현 재 보여드 리는 애니메이션 은
แบบท่าวาดขาฟืบ <laughs> ก็คงเป็นท่านี้เกินเกือบหมด
새 롭게 추가 된 애니메이 션의 일부이며 실 제로는 이보 다 더 다양한 애니메이션이 적용되었으니 더 생생한 축구 경험을 즐기시 기를 바랍 니다.
ก็ประมาณนี้หลักๆนะครับก็ครบห้านาทีที่ไม่ ห้านาทีเพราะเราก็
이 렇게 업데이트 내 용 모두 소개드렸는데 요.
อยากจะหยุดเพื่อที่จะพูดให้มันไอ้นี่ขึ้นเพราะว่า
언제나 보내주 시는 사랑과 관심 모 두 감사 드리며 오늘 발표 는
สำหรับผมแล้ว ช่องเราเราก็อยากแชร์ให้ในคนดูช่องเราแบบพอเข้าใจในในแนวทาง แบบว่าใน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 คำพูดผมนะอาจจะแบบอาจจะฟังลำบาก แต่ก็ผมว่าก็มีหลายๆประโยคที่แบบว่าไลฟ์วันนั้นเขาอาจจะแบบเวลามันกระชับเกินจนมันไม่ได้มีโอกาสได้พูด